ยังหลายโตไข่ถึกแหลูกหลานแน่
อืม
แต่ไปกินแน่
เป็นจังใดมาจังใดเห็นบ่พี่น้อง
เอามาหน่อย
ใส่ใส่
ใส่ไข่
ใส่ใส่วัด
แม่มาเบิ่งละสูเป็นจังใดเห็นบ่นี่
เอามานี่นั่นหอมแหมนะมาใส่
หึ เห็นบ่แน่มาเบิ่งละดาว
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็น
กินได้บ่ได้
เอาเลยเดี๋ยวนี้
อยากเลย
โอ้ย
กินบ่ได้ก็บ่ต้องกินทีละ
กินบ่ได้ก็เศร้าตัว
อืม
โอ้
ห้ามแปลกๆเนาะ
โอ้
ให้นางน้ำแน่
ก็หิวก็แซ่บเลยเว้ย
กินสมบงมงมัดหน่วยหนึง
บ่หิวก็บ่แซ่บแล้ว
มาเด้อมากินข้าวปลาข้าวปลาหน้าดอน
ว่างโหลด
อืม
บ่กินบ่คือยางรออยู่
โอ้มากินบ่เด็ก
ทางว่า
เอาช้อนบ่มีแล้วบ่ช้อน
ๆช้อน
จะให้จังมาอยากเขา
ก็หลายตัวล่ะ
ถ่ายแล้วจะเขา
น้องเต้ยมาสอนอยู่นี่เนี่ย
เนี่ยก็จังสอนแล้วมาหลายอยู่คือบ่มีสอน
มา
อื
เตียง
ม
ผมว่ามันไทยดี
อืม
เดี๋ยว
อืม
อืม
ขมเลย
หอม
ยังละคมเอาเอากี่จานหนึ่ง
ถือไป
อืม
อืม
เออ
โว้ยบ้านได้กินไอ้น้องเต้ยตั้งน้ำมาแม่จ๋าเนี่ยลูก
ผักบุ้งแม่ใส่วะ
เออผักบุ้งนะโอ้
น้องเต้ยเอาผักบุ้งมาให้เนี่ย
มาโซ่อีกแล้ว
น้ำแม่แม่จ๋ากินแน่ลูก
งามขางพ่อโต๊ะตั้งน้ำป้อนไปแม่
ก้อยป้า
เห็นผักบุ้งแม่ว่าแม่เอาไปใส่ดอก
บ่ฮู้กินอาหารอีสานบ่
อืมต้มปลาตำบักฮุง
พอใหญ่ทินนำหาหมูบ่เจอเด้อพอใหญ่ทิน
มันก็นะพักบุญนั่นน่ะ
อืม
อ่ะแม่
นั่นในถุงน่ะ
ต้มปลาตำบักฮุงก่อยปลาซิว มาเด้อ อืม
ครับแบบ
ก้อยปลาแซ่บกว่า
นี่นี่ครับ
เป็นหลายๆน้องเสียเขาปลาได้นี่เฮา
บ่หลายหนังไข่มากินเด้อ
อหย่างนี่
เลย
อะไร
เดี๋ยวนี้อิหยังพักบุกแนวสิกิน
จับกล่องมาหัวจับพี่จับไปเอาพี่อาหารทำเถอะอืมพอเนี่ย
โอ้ยปีหยังเนาะบ่ปลาหน่อยปลาน้อยให้มันสิเขากินจังซี่
อืม
โอ้ยปิ่งหอดใบใหม่ใบ
โอ
เอาป้ลามา
ย
นะ
สิล่ะ จะเอาปลาไปปิ้งได้กินเพิ่นไปเอาใบใหม่ปิ้ง
เออ
มันคักเนาะป้าพู้นเอาป้ามาจีน
อืม ใช่ปลาสอนจะออกหลัง
เออเนี่ยพูนเด้
ลูกสาวไม่ใหญ่ฝ่ายเป็นตาหน่ายเนาะ
โอ้ย จีจีไปต้อง
สอนน้ำกันเด้อ
อืม
กินเนี่ยบ่ได้กิน
สอนไปใส่หมดวะ
อิหยังซ่อน
สอนแบบไรเลย
ก็จะอยู่หันตัวไผเอาลงโหลดบ่มีบ่
แม่นอยู่ท้ายรถ
หนูเห็นบ่ลูกนี่อยู่อยู่นี่ไหมสอนอยู่วางนี่แม่หนูเห็นบ่
แต่บ่แซ่บเอาละ
มาให้คุณแม่นะคะคุณลูกค้า
ท้ายรถ
อากระจองบ่
หึ
คนละพี่บ่
ตัวนั้นไหนดี
เอ้ยสอนไปเลย
เออ สอนเยอะแยะมากลูกก็มา
นั่นแหละคือ
มาหลายๆเออเนี่ยมาหมดน่ะ
ป้าสีตำบักหุงคือเป็นตาแสบแฮงอืมป้านี่เดสอนตัวนี้
ป้าเถอะ บ่แม่นป้าเมย์ไม่มีไข่เลย
ปักพุงคมบ่
ไอ้ปลาไม่เห็นมีเลย
บักหุ่งขมบ่
ยำในเท่านั้นแหละ
ไม่เห็นมีปลาเลยไหนปลา
ผมอยู่บ่บ่คือ
โอ้มันมี มันมันมีในมันอยู่
อืม
มันสิจีปลาป่ะ
ผมปลาแดก
บ่นะ
ปลาแดกก็บ่ขมนะ
ตัวนั้นใส่ปลาแดกกันอัน
ขวด
บ่
ไปเด็กกัน
คือบ่แบ่งคนครึ่ง
อืม
แบ่งคนครึ่งก็ได้ตัวจานทั้งครึ่ง
หัวประมาณนะ
ตำสองขว
เข้มบ่มันขมบ่
แบ่งไม้แม่ตาย
บอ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 
ขวดไปหั่นครึ่งหนึงมันนี่ครึ่งหนึง
ยังมันขม
จังนั้น
ขมบ่ขมกะแบ่ง
เนื้อขม นี่บ่ ที่มันจะได้เออมันขมบ่
นี่เม็ดมันนี่
อืม
อืม
เจ้าของกินถือเม็ดมันวางหันนะ
อืม
แม่นบ่
จักแม่นจะบ่
แม่น
คุยไหมเบิ้ง
คิดถึงเม็ดมันก็คุ้มเลยเว้ย
เออเอาที่ร้านน่ะนะมาจีเลย
ก็แบ่งให้เขาในอันละครึ่งอ่ะตำสุ่ม กูบ่แบ่งดอกกูคันยืด
เขายังขมอยู่
มันขมอยู่แสดงว่าขมบักฮง
ผมบอก กี่ยังไงเปลี่ยน
บะ
บ่ขมบ่
จานเปลี่ยนจาน
ขมบ่นะรุ่น
ไข่แล้ว
กี่ยังไง
ไข่แล้วนะ
เออนะ
กินน้ำกันจานเดียวกันคนหนึ่งขมคนหนึ่งบ่ขม
รู้ว่าบ่ขม
ผู้หนึ่งขมผู้หนึ่งว่าบ่ขม
แต่เขากินกับพวกผมในตอนเนี้ย ถ้าเขายุ่งมาไหนในตอนก่อนแสดงว่าจะ
แสดงว่ามันแสบด้วย
อืม
แซ่บเลยนะกูกูกลัวแบบ
อืม
แซ่บแซ่บเพิ่มมันหลายแต่ป้ามันบ่หลาย
มันก็อยากอยู่เนาะว่ามันมันเป็น
อืม
ว่าไปเลย
เตยมาอันนี้กล่องแม่ได้เตยพอละ
ป้าอันนั้น
อืม
อยู่โรงเรียน
พอเลย.